ที่จังหวัดนครราชสีมาบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีพระภิกษุสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูปรับบิณฑบาตเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อให้ประชาชนของพระองค์มีความอยู่ดีกินดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เช่นเดียวกับที่จังหวัดยโสธรและจังหวัดบึงกาฬค่ะพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดยโสธรร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูปเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันนวมินทรมหาราช
ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกครับนายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกและประชาชนวันนี้ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณรในกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราชน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และก็ตั้งปณิธานว่าจะยึดแนวทางพระราชดำริตามคำสอนมาใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันและจะร่วมกันเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไปครับ